คุณลุงนี่ชอบหายไปกับ ลงเขาแล้วหายไปเลย สวย อยากจะเป็นนักปีนเขาจังเลย กลัวความสูงเข่าอ่อนแต่ว่าใจอะค่ะ ใจนะอยากปีน ดูสิ Hur att han kan komma köpa husen här.
Jag vet inte.
เก่งนะคะเนี่ย บ้านพักตากอากาศคุณลุงมาอยู่ไกลขนาดเนี้ย ยิ่งนอกเมืองยิ่งสวย ให้สังเกตนะคะทุกคนว่าที่ประเทศสวีเดนอะสายไฟนะคะ เต็มที่มีอยู่แค่นี้ค่ะ อันนี้คือเต็มที่นะคะ มีอยู่แค่นี้ จริงๆค่ะทุกคน ถ้าเป็นประเทศไทยเราล่ะคะ ฝรั่งคือยืนถ่ายรูปด้วยกับสายไฟจริงๆ มันเป็นอะไรที่ Amazing มาก แต่ในเมืองหรือว่าในอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ช่อก็เคยสงสัยว่าสายไฟเขาไปไว้ไหนนู่นนี่นั่นเขาบอกว่าอ๋อสายไฟอ่ะเขาเดินไว้ใต้ดินจ้ะเขาไม่ได้เดินสายไฟอ่ะเขาไม่ได้ไว้ข้างบนเหมือนแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เขาจะไว้ใต้ดินจ้ะ
Snart sväng höger.
Siri เพิ่งทำงาน <laughs> Siri เพิ่งทำงานไม่ต้องการค่ะ Siri เราไม่ต้องการคุณอีกต่อไป
Sväng höger om 300 meter.
Sväng höger så 100 meter. <gasps> Jag ser havet nu. เห็นทะเลแล้วค่ะทุกคน
Sväng höger.
เออเขาบอกให้ sväng höger ก็ sväng höger หน่อย
เลวกว่า
เลี้ยวขวา แฟนบอกได้ยินไหมคะ เลี้ยวขวา <laughs> ฝรั่งบอกเลี้ยวขวา ชอบเห็นน้ำชอบเห็นทะเลแล้วค่ะนู่น แต่ก็ไม่สะใจ โอ้ย อันนี้บัง อะไร ต้นไม้บัง อยากรู้จังเลยว่าประเทศสวีเดนเขาจะมีถ้ำมีแบบว่าโพรงเหมือนบ้านเราไหม เห็นเขาแบบนั้นนะคะ อยากรู้จังเลยว่าเขามีถ้ำมีอะไรไหมอ่ะ
Snart sväng höger.
It's not swing her สายไฟ เอ็นดูแต่สายไฟบ้านเขานี่แหละค่ะ มันเป็นอีกเมืองเมืองหนึ่งนะ ถ้าให้พูดแบบบ้านเราก็ เหมือนเมือง ลับแลเลยอะ
Sväng svagt åt höger om 200 meter.
สวยเวอร์วัง
Sväng svagt åt höger.
กี่นาทีเนี่ย เดี๋ยว16 นาที Ellen 16 minuter.
Mm, tror jag.
อ๋อ det är 16 minuter. ก็ป่าจริงๆ แล้วก็สวยจริงๆ อันนี้ข้าวโอ๊ตที่เขายังไม่เก็บนะคะทุกคน Varför de inte plocka här? Eller inte tid?
Vet inte.
เหมือนต้นยางบ้านเราเลย เขาให้ขับ 50 พวกคุณก็พากันขับ 70 เดี๋ยวเราต้องไป กอดรัดฟัดเหวี่ยงกับคุณตา อุ้ยเห็นต้นพีชอ่ะ พีชเอเลนาแอปเปิล แค่เห็นก็คือน้ำลายแตกแล้ว อันนี้เขาน่ายังไม่เก็บนะคะเขาน่ายังไม่เก็บเกี่ยว ดูสิ เออ อันนี้เขาให้ขับ 70 ได้แล้ว เหยียบเลยพ่อเหยียบเลย Den här gris
Kyrka.
เออ kyrka gris kyrka
Snart sväng vänster.
โบสถ์นะคะทุกคน โบสถ์ งามแต่งามปันลำงามปันเหลือ งามกระดอกงามกระเดีย
Sväng vänster om 200 meter.
GPS ข้างหน้าเปิดไฟเลี้ยวก็ต้องเปิดไฟเลี้ยว <laughs>
Sväng vänster.
เออ โอ้ งาม งามไปหมดทุกอย่าง เอ้ย อันนี้ถนนลูกรังที่แท้ทรู เป็นถนน ถ้าเป็นบ้านนอกเราก็เป็นถนนดินแดงนะคะ Direct ในที่สุดเราก็เห็นแม่น้ำอันระยิบระยับ คุณลุงมาซื้อบ้านพักตากอากาศ ได้ไกลมากให้ตายเถอะจอร์จ แล้วนะคะ แล้วก็ยังมีคนมาเช่าแกนะ เอาจริงๆ ก็ยังมีคนมาเช่าบ้านแกนะคะ ก็ยังงง ว่า PTDNM
Mötesplats.
Mertens Plus อ่าฮะ ถุงก็แตก ถุงก็หลุด ได้ สวยแท้ เขาให้ขับ 30 kilometer แบบเนี้ย ถ้าชอบมาแล้วนะคะ ชอบวิ่งเป็นหมาหอบเลยเอาจริงๆ <laughs> อากาศดีด้วย มีแดดด้วย เดินจนหมาหอบเลยจ้า ลืมอย่างเดียวค่ะทุกคน ลืมเอารองเท้าแตะมา นี่นะคะ คำว่า M คืออะไร Möten นะคะ ก็เหมือนกับว่า ถ้ามีรถสวนทางมาน่ะ เราต้องแวะให้เขานะคะ ตัว M อ่ะ เห็นไหมคะ ตัว M ที่เขาเขียนตัว M แบบนี้ ช่อก็ลืมอธิบายไป ตัว M แบบนี้ ถ้าเกิดว่ามีรถคันใหญ่มานะ ช่อ กับ
Snart håll vänster och därefter är du framme vid ditt mål.
มอร์แกนต้อง พักตรงนี้ให้เขานะคะ เหมือนให้ทาง เหมือนจอด เหมือนแวะจอดพักให้ทางเขาอะค่ะ น
Håll vänster om 100 meter och därefter är du framme vid ditt mål.
ี่ อย่า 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 อย่าแมน อย่า อย่า อย่าเวทเนาะ อันนี้คือเราต้องพักทางให้รถคันนี้มาก่อนนะคะ เพราะว่ารถคันสีขาวนะเขาพักให้คุณลุงไปก่อน แต่ว่าเราไม่ไปนะคะ เราก็จะพักให้เขาไปก่อน คำตอบที่ได้มาคือเขาต้องยกมือขอบคุณเรานะคะ ไม่ใช่ยกแบบนี้นะ เขายกแบบแค่แบบ5 นิ้วขึ้นมาอะไรเงี้ย อ้า
Håll vänster.
ว ฉันเจองานดีแก้ผ้า <laughs> อาหารตาเอาคุณตาไปไหน
Mål är på höger sida.
กูร็อกฟรอมทรูยอร์ก นี่คุณตาอยู่นี่ค่ะ บาคอมลิตัน <laughs> เขาเข้าไปในซอยแล้วพากันไม่รู้ พาที่สุดจอดรถก่อน จอดรถก่อน